ภาพบรรยากาศบุญของงานปอยหลวงที่วัด
อนุโมทนาบุญนะครับเนอะ
ป่าเหียงอำเภอวังเหนือจังหวัด
สักบาสิกาตะกี้ทำบุญแม่มัวกาเรียว 100 บาท
ลำปาง ที่เห็นอยู่ขณะนี้เป็นนางรำแต่ละวัดนะคะแต่ละหมู่บ้าน
นายกจำพรใจบุญ 180 นี้แม่ซุก 50 บาท
ในหนึ่งอำเภอที่ส่ง
คุณสุวรรณกอง 200คุณวิชัยกอง100
มาร่วมบุญงานปอยหลวง
บาท
แล้วก็แต่ละ
กอง
ขบวนของนางรำก็จะมี
บาทที่มาลงมาใหม่แม่นาง
พุ่มผ้าป่าหนึ่งพุ่มนะคะ มากับขบวนนางรำด้วยนะคะ เป็นการ ส่งเสริมการสมัครสมานสามัคคีกันนะคะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าแถวทางภาคอีสาน
นางลงมา
จะมีแบบนี้หรือเปล่า น่าจะมีนะ
บาทก่อสำนางจัน
คุ้นๆ ที่เขาเรียกว่าบุญสังฆทาน
100บาทเขียวมีสอง
เหมือนกันหรือเปล่านะคะ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าที่เห็นก็จะประมาณนี้นะคะ ในขณะที่น้องๆนะคะ
ทอง
กำลังร่ายรำทางเข้าวัดนะคะ
ที่
ส่วนด้านหน้าของวิหารก็ยังมีขบวนนางรำขบวนเดิมอยู่นะคะ ที่ยังร่ายรำไม่เสร็จนะคะ แล้วก็น้องๆก็จะมาจอดต่อๆนะคะ ต่อๆกันเรื่อยๆนะคะ ที่จะมารอให้นางรำแต่ละขบวนเสร็จนะคะรำเสร็จแล้วก็จะนำพุ่มผ้าป่าเข้าไปถวายในวิหาร แล้วก็นางรำของวัดต่อไปหรือว่าหมู่บ้านต่อไปนะคะ ก็จะมาร่ายรำที่หน้าของวิหารนะ เป็นภาพที่ตื่นตาตื่นใจนะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกของโยมเพนนะคะ ที่ได้มางานบุญแบบนี้นะคะ ก็จะเห็นว่านี่นะคะ ก็รอคิวนะคะ ที่จะ ร่ายรำนะคะร่ายรำทำกิจกรรมร่วมกันที่หน้าวิหารของวัดป่าเหียงอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางค่ะ ชื่ออะไรเอ่ยนะ อันนี้มาจากโรงเรียนอะไรหรือวัดอะไรคะ อันนี้วัด ถ้ำผางามหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่า แผนกล้องออกแล้วนะคะ ก็จะร่ายรำมีความงดงามนะคะ แล้วก็ การแต่งกายก็เป็นการแต่งกายแบบสมถะเรียบง่ายนะคะ บางอย่างก็มีอยู่ในท้องถิ่นนะคะ ไม่ต้องไป จัดซื้อจัดหาให้ยุ่งยากหรือว่าเปลือง งบประมาณหรือว่าเปลืองค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะ อันนี้หน้าวิหารก็ยังรำอยู่สาธุค่ะ